จะพาไปดูซอนะคะ
โอ้ยสวรรค์รถซ้อพี่น้องรถซ้อก็ได้เปิดประตูเอง
ซอ
เออมีคนเปิด
บ่ อันเนี่ยละมันยากขึ้นเดี๋ยวนี้
เขาเอิ้นว่ารถนี่อย่างซอ
หอดย้ำนั่นจะสิกดมองใด
ลายมือ
นี่ถ้าเบิ่งเรื่องพี่น้อง
มันคือรถไฟฟ้าความเร็วสูง เป็นตะกี้
ญี่ปุ่นน่ะล่ะ
พ่อยี่บอยว่าหนารถ
หน้าญี่ปุ่นเลย
คือแม่กีซ่อน
มันหมูปี
ขึ้นหน้ารถแปลงร่างนี่นะ
หนารถคือแม่กีซ่อน
ดีใจแล้วบ่บา
เอ้าพ่อยี่บอยดิ
เอาแล้วยังไปรถไป
แล้วไปรถเล่า
แล้วก็สิว่าขึ้นขั้นน้ำเจ้าละไป
บ่ มันเป็น
เบิ่งนู้นหล่ะรถพี่น้อง รถใหม่
เดี๋ยว
ได้กับต้องได้ต้อง คนขับมาพอกุญแจไม่อยู่ใกล้ กุญแจไม่อยู่ใกล้รถเปิดไม่ได้
บ๊ายบายค่ะ
โอเค
โอ้โหความบางเจอ
เพราะมัน curve ดีมาก
มันนิ่มมาก มันก็แตกต่างกับรถอันนั้นแหละ
คอยฟ้าเอาบอกมันเป็นยังไง
มันหนักไม่พอ
บอกมันเป็นยังไง
ที่จวงมา
บอกมัน
ข่อยก็
ถ้าสีขาวอ่ะ2 ล้านกว่าบาท
ข่อยก็บ่เคยเห็น ข่อยก็บ่เคยเห็นรถอันนี้
อันนี้มันตัวใหม่เด้ตัวใหม่เพิ่งออกใช่
เราหมักบอสตรงที่ระยายแล้วจะได้นอนเด้ขามา ที่จวงมา
จะมาเรียกสำเนียงเราเด็ก
ไม่อันนั้นน่ะ มันต้องเหยียบขาตั้งสี่แต่ว่ามันอันนี้มันไม่มีที่พักขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมนี่
มันไม่มีที่พัก
อ๋อมันเรียบ
แต่ว่าถ้าเกิดแอนนอนอ่ะ
หัวไป
แล้วมันก็พว้างแหม
กว้างค่ะ
อันนี้ไม่ยี่แบ่งกับผู้หน่อยไหมไม่ยี่แบ่งกับเขานะเดี๋ยวพอดีเลย
เออนั่นเราไม่แบ่งเจ้าว่าเขาว่าเพราะเจ้าอยู่แก่นั่นเนาะ
ถ้าอันนี้ก็ดียุ่มือขึ้นนอนมากก็ดี
บอมันเรียบ
บาดาเนาะ
อันนี้ว่าเป็นตัวท็อปเด้ตัวท็อปอันเปิดอลังค่าเลย
โอ้ยามันห่อนเอา
เขาก็ได้ใส่ดอก
คนลมมาสั่น
เห็นบอมันหมื่นกว่าคักเลยแต่ว่าข้างในอ่ะเดี๋ยวมากแบบออกไปก็ขึ้นกว่า
เลิศเลิศ
แล้วมันก็กว้างนะ
เลิศกว้างเขาเพิ่งแล้ว ตอนนี้หัวลงเขาเพิ่งแล้ว
เขายางไปรถเด้
โมเมนเหยียดได้สุดขาคุณจริง
กลางเนาะ
งานเก่า
พี่น้องก็จีจ้าที่
ทำบ้านแล้ว
กว้างกว้างกว่าคัก
ขออยาก
ทำ activity ได้หลายอย่าง
แล้วมันก็ไม่กระตุกไม่อะไร
เวลาตกลงมันกับบอน มันหนุ่มกว่ากัน
ไม่ซื้อๆดอก เขาประกล้าขับแห้ง ก็เลยว่าแต่กระชากบันได
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ตอง
120ยังนิ่งอยู่
เออ
บ่
เพราะในกล้าขับแห้ง พอรถไม่อยู่
แล้วมันก็ไม่มีนี่เด้มันไม่มีเกียร์เด้มันเป็นปุ่มกด
ฮะ
เอาบ่
ใช่ไหมมันเป็นปุ่มกดนี่มาเลยอ่ะ
ไหน
เอากดกันเลยตอง
พุ่มเขาเกียร์
กดเกียร์1 2 3 4จังสิล่ะ
ใส่
เอามันซองสอดหรือเอามาวางไกลๆ
ขอเบิ่งแน่
เนี่ยมันบ่มีอันเขาเลยเออขั้น
คันอยู่
บ่แม่นคัน
โยกอ่ะ เออ
เอาให้จะได้ไม่กดเอาบ่
อ๋อ
แม่มันเป็นกดเลย
เวลาที่เขาเกียร์ก็คือกดเอา
แม่นกดออก
เสียสอง
อาด เอาดีๆด้วยตอง
กำลังศึกษาเป็นว่า
โทรหาเซล
กดเอา
มันมีโตไม่แบบเอาตัวนี้ค่ะเพราะว่าใส่งานแล้ว
สะออน
ถ้าสมมติว่าเด็กเฝ้ารถตู้
บ่เคยเห็น
ทีนี้ก็
ได้ยินแต่
พอไปอยู่ใส่
บอดบอกสู่ฟัง
เขามีรถพร้อมส่งอยู่แล้ว
ของ
ได้ยินแต่ไอ้บอกสู่ฟังว่าเช่ารถ
เขาเลยได้มา
มีแต่ขั้น
เป็นแสน
ล้าน2 ล้าน 3 ล้าน
มันต้องสั่น
ไม่มันมีศูนย์ของมัน
เมื่อคืนมัน กี่วันเนาะประมาณ10 กว่าวันเนาะเกือบ20 วัน
อืม
หมดตังค์ไปประมาณ70,000 กว่าบาท
โอ
พูดอะ
้
หลายรอบแล้วอ่ะ เราแล้วบางทีแฟนมาอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ซื้อรถเปล่ามาชาร์จดวงมัน ค่ะเขาก็ได้ใช้งานที่อย่าง
เสียเงินไปจริง
เออแมน แต่เราเบาตั้งแต่มือรถไฟชนแบบมือแรกเราว่าซื้อรถไหม
เออ
เออซื้อรถไหมถ้าเขาสั่นจะแบบนี่เลยขับไปใส่
อืม
เออ
เขาเรียกว่าเขาไม่อยากใส่นี่เลย คือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรอ่ะ
อืม
หมายความว่ามันนอนบ่ได้แล้วมันก็
เออ
เขาก็เคยใส่มาก่อนนะเขาหูว่ามันเป็นแบบไหน
อืม
ของเขาอีกคนอีก
อืม
นอนไม่ได้เขาเลยว่าต้องเสียกันนี่กันเขาเลยว่า รถตู้ เมาไปก่อน
เพราะว่าอันนี้ก็กว้างขวางที่สุด
เมาไปเราไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมันเลยคิดว่าเดียว
ตากเปียก
เอเวอเรสต์ก็กว้างจังซี่ละโบ
เปียกต้องหน้าผากครับพี่น้องเดี๋ยวมุง
บัตรสื่อก็สื่อเลย
แต่ก็นับมือนับเว้นอยู่
ว่า
ประดับประดาเอาห้าวขาใส่ตัว
อืม
วิ่ง
รถหมอลำ
ไม่คือของอ่ะรถตู้คันใหญ่อ่ะจะเป็นของแดนเซอร์
เฮ็ดคือของไอ้บอยสิ
เออ
อ่า
แดนเซอร์สิใต้แล้วค่ะคอยสี จ้างคนขับอีกคนนึง มา
อืม
อืม
ให้แดนเซอร์เลย
อืม
แล้วก็ของมูเนี่ยสิไปอยู่ทั้งรถตู้เบิด
เขาก็จะได้เหยียดคิง
อืม
เออ
โอ้เข้าใจแล้วครับ
โอ
แมนเขา
สรุป
้
ก็ต้องไปถึงที่พักถึงโรงแรมก่อนนั่นสิคือนี่ก็สิมีแค่ชุด
มันจะได้บ่ต้องมาลอกกันแม่นบ่อืม
แมนชุดอาบน้ำคือเขารีบ
ทีมงานมีรถใส่รถจากขั้นสอบ
จริง
ตอนนี้ก็ได้ก็จะ
ตอนนั้นน่ะหนูเอาปาเจโร่เขาใช้เอาปาเจโร่เขาใช้แล้วที่มันเกิดอุบัติเหตุอะเพราะความรีบ
อืม
อ๋อ
อืม
คอยกันเลยว่าเอาแค่ แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือมันเปล่ามันบอ
อืม
อืม
เพราะว่าเว้ากันบ่อาจจะว่าเป็นเวลาคือแบบมันมีแต่ไม่ยิ่งแบบว่ามีคนสี่เรา
อืม
บางที่เฮาข่อยเฮ็ดงานสองหนานบ่ล่ะมานี่นำไปพุ่นนำจังซี่มันบ่
อ่า
อืม
มีคนประสานงานจังซี่น่ะ
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเคตั้งแต่ถ้าสั่งงานเทื่อเดียวเนี่ย มันจะได้รู้เรื่องกว่าเพราะทุกครั้งเราก็จะอ่านไลน์กลุ่มกันว่ามีงานที่นี่ที่นี่พี่โต้งก็จะส่งรายละเอียดเข้ากลุ่มเวลากี่โมง standby กี่โมง
เออ
เขาก็ต้องวางแผน บัตรที่นี้เขาได้คิดว่าโอเคมันเกิดจากความหยุดมันบอ เกิดจากความบอ อันนี้เท่ากับ คือว่าอะไร มันก็ต้องมีรถอีกคันนึงใช่ไหม
ไม่ทะเลนเนาะ
ที่ได้ตอบโจทย์การทำงาน
ต้องมี
นี่เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าจะซื้อทะเบียนรถแล้วพี่น้องเลยแค่นบอก
เอ้า
มันเปิดได้สองฟัง
คือเลขโฉนด เลขโฉนดมัน07เนาะ
บอก
ฉันมักมองมันเปิดได้สองฟัง
โฉนดที่ว่า
แล้วเราก็ซื้อเลขกุญแจแต่ว่ามันก็บ่ออก เราคืออันนี้มันเราใส่
เขาจ้างว่าคอยว่าเลยเดียว
อาจจะใช้คัน
แล้วเนี่ยไปหารถแล้วคุณเหรอ
ไปพูดกันนะโมด เออแล้วจะบอก
ท่านได้เจิมรถบอกค่ะ ต้องไปรับ
ยังค่ะก็คือ
ครับพี่น้อง
เดือดใช่ไหมครับ
มาเบิ่งรถใหม่ของสอนะคะรถคันใหม่ รถคันใหม่
เพื่อสุขภาพบ้านหลับนะครับ
อย่าเป็ด นู่นนี่นั่นน้ำเขา ยังไม่ลืมเหรอครับ ปัญหาสื่อง่ายมันมีแต่ขอหลามอ่อน คือรถคันใหม่ของซอนะคะ
เขาไปซื้ออันนั้นเหรอเนี่ย
ห้ามให้
จะไปซื้ออัน เมาอยู่กัน
ไปยัง
ว่ามันเขาแดงงา ตึง
ที่เขา
ที่จะเขามาแซง ที่จะเขามาแซงเขาเมาที่มันแข็งจริง
แม่
แล้วก็มันนึ่งที่ไหนแล้วก็มันเซ็ตกับข้าวโคนาที่ไหน ที่ในกระปุกขายมันก็น้อยเขาเมา